ครับสวัสดีครับเพื่อนๆทางช่อง วันนี้สำนักจะบรรยายเป็น EP ที่ 26 นะครับ ต่อจาก EP ที่ 25 เนื่องจาก EP ที่ 25 โทรศัพท์ ทำไม่สุดนะครับก็เลยจะบรรยายต่อนะครับ ก็หลังจากที่เราสั่งสอน จิตของเรามาเรื่อยๆนะครับตามคลองวิปัสสนาดังกล่าวนะครับ เพราะมีอวิชชา จึงมีสังขารนะครับ เพราะมีสังขารก็จึงมีวิญญาณ นะครับ เพราะมีวิญญาณจึงมีนามรูปนะครับเราสอนใจเรามาเรื่อยๆนะครับ เพราะมีนามรูปจึง มี อายตนะเพราะมีอายตนะจึงมีผัสสะ เพราะมีผัสสะจึงมีเวทนา เพราะมีเวทนาจึงมีตัณหาเพราะมีตัณหาจึงเกิดอุปาทานนะครับ คือความถือมั่นว่าสิ่งนี้สิ่งนั้นนะครับควรมีควรได้ไม่ควรมีไม่ควรได้ เป็นต้นนะครับเพราะแสวงหาจึงเกิดการทำกรรม เพราะมีอุปทานและทำกรรมก็จึงมีภพรองรับกรรมนะครับ เพราะมีภพจึงมีชาติคือการเกิดขึ้นของนามรูปอีกนะครับ เพราะมีชาติก็จึงมีทุกข์ ประการต่างๆนะครับ เมื่อผู้ภาวนานะครับโยนิโสมนสิการตาม หลักธรรมเหล่านี้มาเรื่อยๆนะครับตามลำดับ โดยมีสติกุมจิตไว้ ให้มั่นคงเลยนะครับ ไม่ให้ไปทางอื่น จิตก็จะเชื่อแล้วทีนี้ครับเพราะว่า ค่อยๆกุมจิตไว้มาเรื่อยๆนะครับจิตก็จะเชื่อและเข้าใจชัด ในวงจรของการเกิดดับของนามและรูปนี้นะครับ ทั้งเคยทำสมาธิมาเป็นอย่างดีเมื่อ เราฝึกสมถภาวนานะครับ จิตก็จะ ค่อยๆรู้ตามความเป็นจริงในวงจรของกองทุกข์ ทั้งฝ่ายให้เกิดทุกข์และฝ่ายดับทุกข์เลยทีเดียวนะครับ โดยไม่ต้องบอกด้วยสมองและสัญญาและทีนี้นะครับ คือจิตเข้าใจแล้วก็เข้าลึกไปเรื่อย จิตก็เป็นสมาธิเข้าไปเรื่อยนะครับ เริ่มภาวนาใหม่ๆก็ มี ปัญญานะครับ จากสมองของเราแล้วก็ จากสัญญาความจำได้หมายรู้สอนจิตมาเรื่อยๆนะครับ ขณะที่จิตเริ่มรู้เองทีนี้นะครับ รู้ไปเรื่อยๆนี้ท่านเรียกว่าวิปัสสนาแล้วทีนี้นะครับ คือจิตจะรู้ในจิตเองนะครับไม่ต้องบอกด้วยสัญญาเหมือนเดิมแล้ว ท่านเรียกว่าวิปัสสนาญาณเกิดแล้วนะครับ ขณะที่จิตรู้หรือเกิดวิปัสสนาญาณนี้นะครับ อริยสัจสี่โพธิปักขิยธรรม คือสติปัฏฐานสี่อิทธิบาทสี่สัมมัปปธานสี่อินทรีย์ห้าพละห้าโพชฌงค์เจ็ดมรรคแปดก็จะเกิดพร้อมเลยนะครับเกิดพร้อมในวิปัสสนาญาณนั้น ท่านเรียกว่ามัคคะสมังคี คือ รวมทางเดียวกันนะครับ แห่งธรรมนะครับ คือธรรมร่วมอยู่ด้วยกันเลยนะครับทางเดียวกันเลย เมื่อจิตเกิดวิปัสสนาญาณ ก็จะเห็นทุกข์ในปฏิจจสมุปบาททั้งฝ่ายเกิดและฝ่ายดับอย่างแจ่มแจ้ง เมื่อแจ่มแจ้งแล้วก็จะเห็นมวลรวม คือเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ทั้ง เห็นวงจรโดยรวมนะครับวงจรที่ รอบเลยทั้งปฏิจจสมุปบาทโดยรวมนะครับ ทั้งฝ่ายเกิดฝ่ายดับ และแต่ละห่วงโซ่ด้วยนะครับทีนี้เห็นเข้าไปลึก ทีละข้อเลยแต่ละห่วงโซ่ของกองทุกข์นะครับ คือเมื่อเห็นอวิชชาบัญญัติว่าตนขึ้น ตนนี้ก็ไม่คงที่นะครับคือบัญญัติแล้วก็หยุดไปผ่านไป เรียกว่า เห็นความไม่เที่ยง ในข้อแรกแล้วนะครับ ในห่วงโซ่แรกนะครับ แล้วสิ่งใดไม่เที่ยงไม่คงที่สิ่งนั้นก็ทนสภาพเดิมไม่ได้ ท่านเรียกว่าเห็นทุกข์ทีนี้นะครับ สิ่งใดไม่เที่ยง ทนสภาพเดิมไม่ได้ เป็นทุกข์นะครับสิ่งเหล่านั้น ก็เป็นอย่างนั้นนะครับไม่เที่ยงแล้วก็ทนสภาพเดิมไม่ได้มันก็เป็นอย่างนั้นอยู่อย่างนั้นนะครับ จึงไม่ควรถือว่า เรา ว่าเป็นเรา ว่าเป็นตัวตนของเราเรียกว่าเห็นอนัตตานั่นเอง ในข้อแรกนะครับในห่วงโซ่แรกคืออวิชชานี้นะครับ เพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารใช่ไหมครับ ข้อที่สองสังขารก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเหมือนกันกับอวิชชานั่นเองนะครับ และ เห็นไปทุกห่วงโซ่ทีนี้นะครับ จะเห็นเพราะสังขารจึงมีวิญญาณวิญญาณก็มีลักษณะไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาในข้อของวิญญาณนะครับ นามรูปก็เหมือนกันนะครับเพราะมีวิญญาณจึงมีนามรูป นามรูปก็มีลักษณะ ไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นอนัตตาเหมือนกันนะครับ อันนี้เรียกว่า เห็นทุกปล้องเห็นทุกห่วงโซ่ในปฏิจจสมุปบาท ทั้งฝ่ายเกิดและฝ่ายดับ จากนั้นจิตก็จะเห็นลึกสุดนะครับ พร้อมกับอารมณ์ คือเห็นลึกสุดพร้อมกับอารมณ์9ระดับ ท่านเรียกว่าวิปัสสนาญาณ9คือ เห็นทั้งฝ่ายเกิดและฝ่ายดับของนามรูปเป็นอย่างนี้ 2. เห็นนามรูปดับไปอย่างนี้ 3. เห็นนามรูปดับน่ากลัว เป็นอย่างนี้นะครับเพราะเป็นกองทุกข์นั่นเอง 4. เห็นนามรูปดับเป็นทุกข์โทษ 5. เห็นนามรูปดับน่าเบื่อหน่ายนี่พร้อมด้วยอาการนะครับ 6. เห็นนามรูปดับใครจะหนีให้พ้นนะครับนี่เรียกว่าอาการผสมด้วยนะครับ 7. เห็นนามรูปเกิดดับใครจะหาทางหนี 8. เห็นนามรูปเกิดดับหาทางหนีแต่หนีไม่พ้นจึงนิ่งอยู่เฉยๆนะครับคือตอนนิ่งอยู่เฉยๆนี่โพธิปักขิยธรรมก็น่าจะเป็นอุเบกขาในสัมโพชฌงค์นะครับ 9. เห็นนามรูปดับไปเรื่อยๆนะครับเพราะวางเฉยไม่ลูบคำไม่ใส่ใจจึงหลุดพ้นเมื่อหลุดพ้นก็รู้ว่าชาติสิ้นแล้วชรามรณะไม่ได้มีอีกแล้วนั่นเองบรรยายโดยสำนักผามังกรหลับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนื่องจากคลิปนี้สั้นต่อจาก EP ที่ 25 ยังไม่จบเพราะโทรศัพท์ตัดไปก่อนก็เลยต่อให้จบนะครับสำหรับเพื่อนๆก็ศึกษาดูใน EP ที่ 25 และ 26 ไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ